ถ้าทำได้จะโอเคนะ ฟรีเข้าไปคิวเลยให้มันเอา buff แดงทีมเรา เพื่อนเอาเขาไม่มีฟิก เออปริยะ ถีบ มา รอ โปเข้ามาให้เพื่อนเติม
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับอุ้ยของตก ก็ มาครับผม อันนี้ก็มาเก็บแต้ม ล้ายาวๆนะครับ ก็กะจะแบบว่า top 1นะ แต่ว่า top 1ตอนนี้แต้มเขาก็ 9,000 กว่าแล้วอะ โคตรจะเยอะ โอ้ฮีโร่เขาแบบว่า damage โคตรแรงเลย late game อะ เอาแต่ว่าช่วงนี้ตีเจอนาคอสบ่อยมากเลย เหมือนว่า main นาคอสเขาจะกลับมาเล่นกันไหมแบบว่าจะมี skin ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย มันก็เข้ามาแล้วใช่ไหมวะ ลืม ไม่ได้ดู skin ใหม่นาคอสเลยอะไม่ได้แบบ ตีไม่ได้แบบเข้าไปดูอะไรเลย มาครับ เจอกับอิกกี้เหรอ เทพปะเนี่ย ฟาบ ต่อย เฮ้ย ต่อยหมัดนึง ถีบเขาอีกทีนึง โอ้ยต่อยไม่โดน <laughs> เดี๋ยวเราจะโซนนะ เราจะกดดันเนี่ย กดดันอิกกี้นะครับด้วยการต่อยเข้าไปเสียฟิกอะ นั่นนี่ ต่อยฮะเขายังไม่กลับเลยปุ้ย ปุ้ย เอาคือไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรากดดันแบบว่าเจ็บจี๊ดอยู่นะ อย่างโลเลย ถ้าหมัดตะกี้ถึงแล้วมีพลังแฝงด้วยก็คือตายแล้วนะ <laughs> แต่ว่าหมัดไม่ถึงฮะ เทคเวฟ กลางพร้อมป่านะครับ ถ้าทำได้จะโอเคนะ ฟรีเข้าไปคิวเลยให้มันเอา buff แดงทีมเรา <laughs> เราจะปล่อยให้เขารอดไม่ได้ รอครับผม รอเคลียร์กลางไม่ใช่ เอ้ยทำไมมันลึกจัง เพื่อนเอาเขาไม่มี flick คือเขา flick ก่อนหน้านี้ไงเราทำให้เขาเสีย flicker ไปได้ในช่วงต้นเกมครับ เขาก็เลย ไปถีบล้อถีบโอเคเอาต่อเลยเพื่อน ชิบหายแล้วนาคอสอยู่ไหนเนี่ย เอาต่อครับผมเอาต่อ <laughs> โคตรเดือด อะไรจะเดือดขนาดนี้วะเนี่ย แม่ เยี่ยมเลย เคลียร์ wave อย่างเดียวนะครับผมโอเค เฮ้ย ต้องได้แล้วแหละอุ้ย ไอริยัดเข้าไปแล้ว เอาฮะโซนตรงนี้ก็พอนะเลือดเราโล เราโป๊กอย่างเดียวเราโป๊กอย่างเดียว เฮ้ย ดูร้ายเหลือเกิน โอ้ยไม่ได้ buff ฟ้าเขา ไม่เป็นไรฮะเขาลงมากันหมดเลย เดี๋ยวแต่ carry อ๋อ carry มาปั๊บเลย <laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย อันนี้คือเขาลงมาหมดเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรารอไปเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับ เคลียร์เสร็จก็กลับนะครับ ของฟลอเรนติโนตายอ้อได้ kill ด้วย ไม่เป็นไรถือว่าได้ kill ป่าเขาอยู่นะ อุ้ยโคตรเดือด ไอเราก็หิวไงเราเลือดร้อนกำลังจะเดินตามเขาเลยแต่ช็อตตะกี้เนี่ย <laughs> ขอเคลียร์กันละกัน เดี๋ยวจน ก็เกมก่อนๆหน้านี้ก็อาจจะมีที่แบบว่าตี ไม่ได้เน้นแบบว่า เก็บ creep กลางนะตีเน้นปล่อย creep กลาง ก็ถ้าใครสนใจจะดูก็สามารถไปดูได้นะครับผมคลิปที่เน้นปล่อย creep กลางแล้วเปิด vision ทำโซนเล่นแล้วก็โซนให้เพื่อน นะคลิปนั้นน่ะโอเคนะมันแบบว่าเดินเกมเหมือนกับพวก pro player เลยอะทีมเราอะ <laughs> แต่มันก็เทียบกับ pro player แบบเต็มตัวไปได้นะเรียกได้ว่าเดินเกมเหมือนอย่างเดียวนะครับ เดินเหมือนนะ เพราะว่าแบบว่าทุกๆอย่างแบบเอาชัวร์จัดเลยทีมเราเกมนั้นอะ เกมที่เจอซุปเม็ดส้มอะครับผม ทีมเราค่อนข้างเน้นชัวร์ไม่เน้น kill นะ แล้วก็ตีก็เลยแบบว่าพยายามเล่นแบบว่าเปิดโซนนะ โซนเปิด vision ให้เพื่อน เล่นกันสะดวกนะ เอาละครับฟอนติโน่เราไปป่วนขี่ล่าโคตรดีเลยแล้วก็เดินไปเลยครับผมให้เขาเห็นใน minimap เลยเขาจะได้กลัว ว่าเรามาเยอะนะเว้ยเอาไม่ได้ ซุป <laughs> ปราบ โอ้ยดูเดือด ช่วงนี้เจอนาคอสพิวบ่อยมากนะพิวอย่างเยอะเลยนะผมเกลื่อนเซิร์ฟมาละนาคอสพิวเนี่ย โอ้โห รีบทักทายเขาเกินอ่ะเขารู้เลย มาแล้วฟอเรน ไม่น่ารอดเอ้าปาไม่โดนเลย ไม่รอดเลย เขาจะเข้าแดงเรานะครับ นคร เอาไปไหนแล้ววะโอ้ไปนู่นละ เหมือนเกมนี้มันจะสกอร์มันไม่ค่อยเยอะกันเลยอะ ดูสกอร์รวมนี้ครับผม5 กับ 2 <laughs> ยิ่งแบบว่าคะแนนเยอะมันยิ่งตึงกันนะทำไมก็ไม่รู้เนี่ยคือมันตึงกว่าแรงอีกอะนะไอ้ตีแบบว่า ด้วยความที่มันกดโซโล่ได้แหละเนาะ มันก็เลยแบบว่าแข่งกันตึง เฮ้ยอะ ต้องดักแล้วแหละจริง เฮ้ย เกือบไปละ อีกี้เขาอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ป้อมกลางนี่ไง อ๋อ บอกเป็นตัวที่เคลียร์เวฟแบบว่าโคตรเกรียน เนี่ยครับพยายามดักตรงนี้นะ เขาอยู่ ไม่รู้จะลาดได้หรือเปล่า รอดูดิ <laughs> ลาดแข่งกับโทน เปรี้ยโอ้ไม่ทันมันไม่ใช่โทนตัวเดียวแล้วเนี่ย มีเมดเข้ามาด้วย ไม่เมดเขาเดินเร็วจังวะ เฮ้ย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  อายา โอ้ตึงนะครับเนี่ยนี่จะ7 นาทีแล้วยังไม่ได้ป้อมกันเลย เอาแล้วนี่คือใครพลาดนี่ชิบหายเลยนะเนี่ย คือใครพลาดคือมีโอกาสโดนไหลยาวอ่ะ <laughs> ถ้ามันเจียมตึงอย่างนี้พอเราเล่นลาดที่ไรมันตึงตลอดแล้ว นี่แหละครับตึงๆยิ่งมันใช่ไหมชอบดูกันใช่ไหม สวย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 ได้ได้ได้ ปริยะ ถีบ มาฮะ รอ โปเข้ามาให้เพื่อนเติมโอเค ครับและป้อมบนนะโดนไหลแล้วทีมเขา เนี่ยตามที่ตีบอกแล้วว่าโอ้ ตามที่ตีบอกแล้วว่า ใครพลาดนี่โดนไหลยาวแน่นอนอ่ะ ทั้งป้อมทั้งคิว ถือว่า ทีมเราได้เปรียบละระยะหนึ่ง ฟลอริดิโดระวังเด้อ เคลียร์ก่อนนะ ถ้าคลิปเดินชนแบบนี้เนี่ยพยายามเคลียร์ก่อนนะไม่ต้องกลับนะครับ จะเฮ้ย โอ้เรียบร้อย5 ลิตร เรียบร้อยเลยนี่ ครับ โดนฮะวาเลนติโนลอดดอนได้1ตัวไหมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราลงมาเคลียร์ล่างก่อน โอเคป้อมล่างก็ได้เอ้าได้ พอดีอันติมาพอดี <laughs> เอาอยู่ดีก็ได้ buff แดง buff ฟ้าแจ่มเลยเราจะแจ่มขนาดนี้เนี่ย ทีมเขาโดนไหลจริงนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมทีมเขา พลาดทีโดนไหลยาวเลยไป คือเตี๋ยก็คิดว่ามันไหลแหละแต่ไม่คิดว่าจะไหลขนาดนี้ โอเค รอดัก ไม่รอแล้วเว้ยมันใส่ carry เรา รอไม่ได้ เฮ้ย อลิใจเย็นนะ ต่อยก็ไม่ถึก ภาษาอีสานนะคำต่อยก็ไม่ถึกไปว่า ต่อยก็ไม่โดน ท็อปปี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ต้องดักแล้วแหละจริง ฮันเน่ทอนหิวบัฟ โอ้ย เดี๋ยวไอ้คีป่า ต่อยเตี๋ย ไว้ เคลียร์กลางก็ได้ ทีมเขาไม่ต้องมีเม็ดต้มสักตัวติ ใช่ไหม เกมมันถึงตึงขนาดนี้เนี่ย <laughs> ไม่เม็ดต้มก็แบบว่าระดับ top 50 COV ไม่ว่า top 100 COV อ่ะ คือตีเคยเจอมาแล้วนะครับ top 50 COV มันจะเป็นตัวเลขไงแต่เราก็ไม่เคยขึ้นหรอกมันก็เหมือนกับกอเลียสแหละครับผม ถ้าเปรียบเทียบเป็น rank ไงมันก็เป็นกอเลียสอ่ะกอเลียสในโหมด COV อ่ะ ขึ้นได้นี่เรียกว่าสุดยอดเลยนะมันสุดกว่ากอเลียส rank อีกนะ top ไอ COV เนี่ย คือต้องกดโซโล่ขึ้นน่ะ <laughs> โซโล่อย่างเดียวฮะโซโล่สถานเดียว ขึ้นได้นี่ก็สุดยอดเลยนะ มีอยู่แค่50คนนะที่ขึ้นได้ เพราะว่า ถ้ามา51คนก็ไม่ได้แล้วไงเพราะว่ามันได้แค่50คน <laughs> โอ้สวย โอเคครับ10 นาที ก็ ห่างแล้วฮะ ทีมเขาตามไม่ทันแหละ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าทีมเขา draft ฮีโร่มาก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะเอาตรงติว่า draft มาได้เปรียบเลยแหละ ใช่ไหม <laughs> คือมันครบทุกอย่างเลย เปิด damage ยืนแบบได้หมดเลยนะเนี่ย ขาดตัวยืนนี่หว่าลืมไปว่า ไอ ทีมเขาเป็น เซฟิล่า แต่ทีมเราก็เป็นอลิสอ่ะมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แค่ทีมเรามี CC แค่นั้น แต่เรื่อง burst damage เรื่องทำ damage นี่เนี่ยทีมเขาก็หยาบเหมือนกันนะทีมเราก็หยาบเหมือนกันนะ late game อ่ะเอาสิ <laughs> บริโด อะไรฮะถือว่าล่อ dark ถือว่าล่อให้ <laughs> เอาว่ะ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เหมือนเขาจะโซนบนเยอะโอ้ โห โอ้ยไม่เป็นไรตายคู่ดีกว่าไม่ได้ โหโดน shutdown อ่ะ ใจเย็นนะเพื่อน สวยเขาตาย3ยังไงอย่างไงนี่อย่างไง โซนตรงนี้เลยฮะเดินมาปิดตรงนี้เลย จะทำให้เขาถอยเอาเก้าจะแรงไปไหนวะนะ <laughs> โอ้ ปังเดียวหาย เรียบร้อย ปัง รวมกับโป๊ก นะเขาบอกแรงจัด อันนี้เขาไม่ได้หมายถึงลาดนะครับแต่ว่าติจะตัดตรงนี้ไปดีกว่า <laughs> เอาว่ะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ไปทำปกคลิปนะครับเอาว่า แล้วเราก็จะบอกว่าแรงจัด นี่อะไรคีล่า เอาว่าได้ปกคลิปแบบงงๆ เฮ้ยนี่คิดไว้ก่อนทำแล้วนะเนี่ย <laughs> ปกติทำแล้วค่อยคิด อันนี้คิดก่อนทำอ่ะ เอาว่า ได้ปกคลิป ดีใจแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอแต้มอ่ะ จะถึง 9,000 แต้มยังวะเนี่ย คือ top เซิร์ฟตอนนี้มันอยู่ประมาณ 9,000 ไง โอเค 8,900 อ้าวอิกกี้เมสส้มครับผมโหยแล้วกิวอันนี้ด้วย อย่างสดเลย แต่ว่าเราก็กดยับเฉยแบบงง